สามวิธีสร้างความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยนะคะทำต่อเนื่อง สามสิบ วันชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือการหยุดตัดสินทุกๆสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัว หยุดตัดสินผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์รวมทั้งหยุดตัดสินตัวเองด้วยนะคะ หลายคนทุกข์เพราะการตัดสินโดยที่บางครั้งเรายังไม่รู้ความจริงเลยว่า สิ่งที่เราตัดสินไปนั้นมันถูกหรือผิดนะคะ จริงๆมันไม่มีถูกหรือผิดสำหรับใครเฉพาะเจาะจง แต่มันคือมุมมองที่แตกต่างกันแต่วันนี้หลายครั้งหลายหนนะคะ ที่หลายคนด่วนตัดสินบางเหตุการณ์สถานการณ์ และทุกข์ไปก่อนล่วงหน้า และหลายคนก็ทุกข์ฟรีไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากมีความสุข หยุดตัดสิน หยุดแปะป้าย หยุดให้ค่าให้ความหมายกับสิ่งบางสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ ยิ่งตัดสินมากเท่าไหร่จิตใจยิ่งมัวหมอง วิธีที่สองนั่นก็คือการอยู่กับการสำนึกรู้คุณค่ะ อยู่กับการขอบคุณทุกเหตุการณ์สถานการณ์ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณเรื่องราวดีๆ ขอบคุณผู้คนที่อยู่รอบข้าง ขอบคุณนะคะ สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรา แม้เพียงเรื่องเล็กน้อย ยิ่งเราขอบคุณได้มากเท่าไหร่ มันยิ่งเป็นการ confirm ค่ะ ว่าเราเป็นคนที่โชคดีและได้รับสิ่งดีๆอยู่ตลอดเวลา ยิ่งขอบคุณมาก สำนึกรู้คุณมาก เรายิ่งได้รับมากขึ้นมากขึ้น และเราก็มีความสุขมากขึ้นด้วย เพราะการขอบคุณคือการ confirm ว่าเราเป็นที่รัก คือการ confirm ว่าเราเป็นคนที่โชคดีค่ะ และวิธีที่สามนะคะ นั่นก็คือการฝึกตัวเองให้อยู่กับการทำสมาธิ จะเป็นการนั่งสมาธิก็ได้นะคะ หรือเอาตัวเองอยู่กับสิ่งที่เราชอบ อยู่กับสิ่งที่เราทำมันได้นาน โดยที่เราไม่คิดอะไร ทำแล้วเพลิดเพลิน เป็นต้นเช่น การปลูกต้นไม้นะคะ การวาดภาพ การระบายสี หรือแม้แต่การล้างจานก็ถือว่าเป็นการทำสมาธินะคะ การทำสมาธิมันไม่ใช่เฉพาะจำกัดอยู่แค่การนั่งและหลับตา มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น โดยที่เราไม่ได้เอาตัวเองเผลอไปคิดเรื่องราวในอดีต และก็ไม่เผลอไปกังวลใจกับอนาคต เพราะคนส่วนใหญ่นะคะที่ทุกข์ทุกข์เพราะเราไม่ได้อยู่กับเวลาณปัจจุบัน เราไปเผลอแวบนะคะ ไปจดจำเรื่องราวในอดีตที่เคยทำร้าย ที่เคยเจ็บปวด ที่เคยผิดพลาด แล้วก็รู้สึกไม่ดีกับเรื่องราวเหล่านั้น เราเลยทุกข์ หรือบางคนก็จะไปทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการนึกถึงอนาคต ไปกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีอยู่จริงหรือเปล่า มันจะเกิดขึ้นจริงไหมกับสิ่งที่เรากังวลใจไปล่วงหน้า เพราะฉะนั้นการฝึกอยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ คือการหยุดทุกข์ได้อย่างหนึ่ง ยิ่งเราฝึกตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งหยุดกรรมและหยุดทุกข์ได้มากเท่านั้นนะคะ ลองดูนะคะ